สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องเซียนโซล่าเซลล์วันนี้เราจะมาทำความรู้จักระบบสลับไฟด้วย magnetic อ่าซึ่งมันไม่ใช่แค่ทำหน้าที่สลับไฟธรรมดาอย่างเดียว มันยังมีลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะทำให้ดูในวันนี้นะ ก็ผมจะได้ต่อสายฟงสายไฟอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกทุกท่านมากเกินไปนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ผมจะติดไฟหลอดแลมมาทั้งหมด สาม หลอด อันนี้เป็นตัวอย่างมาให้ดูนะ ว่าฝั่งนี้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เข้ามานะครับ อันนี้เป็นไฟออก อันนี้เป็นไฟจากการไฟฟ้าเข้ามา เท่ากับว่าระบบตัวนี้ก็คือเอาไว้สลับไฟ สอง แหล่งจ่ายนั่นคืออินเวอร์เตอร์ และก็การไฟฟ้านะครับ หรือใครจะทำสามแหล่งจ่ายก็ magnetic จะต้องเพิ่มเป็น สี่ ตัว นะ magnetic จะเพิ่มเป็น สี่ ตัวนะครับ อันนี้มี สอง ตัวมาให้ดูนะ แล้วก็จะเพิ่มตัวตรงกลางเอาไว้ให้นะครับ ไฟหลอดแลมตรงกลางเพื่อเอาไว้ดูสถานะว่ามีไฟออกมา อ่า มีไฟออกมานั่นเอง ทีนี้เรามาดูข้างในกันบ้างนะครับ ว่าข้างในมีอะไรนะ ปึ๊บ เปิดออกมานะครับ ก็จะเห็น magnetic ที่ใช้ในการสลับไฟทั้งสองตัวนะครับ บอกเลยว่าสลับไฟได้ค่อนข้างเร็ว นะ ผมใช้คำว่าค่อนข้างเร็ว อาจจะไม่เร็วจี๊ดเร็วจ๊าดอะไรขนาดนั้น แต่ยอมรับว่าเร็วกว่า ATS ธรรมดาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบสลับไฟจริงๆแล้วถ้าเราใช้ magnetic สองตัวได้ไหม ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ทำการเพิ่มรีเลย์เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า นี่เพิ่มรีเลย์ตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้รีเลย์เราต้องใช้ตัว อ่า ตัวดีๆที่โอเคนะครับ ไม่ได้มอง อ่า เห็นไหม อ่า ใช้รีเลย์ตัวดีๆนิดนึงนะครับ มันเพื่อความทนทานนะ เพื่อความทนทาน ถามว่ารีเลย์ตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ รีเลย์ตัวนี้ เอาไว้เป็นตัวป้องกันนะ ป้องกัน magnetic มันอาจจะสลับไฟชนกัน นะ เพราะว่าขาออกเนี่ย ขาออกเนี่ยเขาจะเข้าหากันนะครับ เขาจะเข้าหากัน อันนี้มาจากอินเวอร์เตอร์ อันนี้มาจากการไฟฟ้า ทีนี้การสลับไฟด้วย magnetic มันก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ นะ ยังมีข้อเสียอยู่บ้าง เนื่องจากมันสลับได้เร็วมาก ผมใช้คำว่าเร็วมากนะ ใช้คำว่าเร็วมาก เวลาสลับปุ๊บเนี่ย หลอดไฟเนี่ย จะไม่กระพริบเลย นะ จะไม่กระพริบเลย หรืออาจจะกระพริบนิดนึง แต่โดยปกติแล้วมัน มันจะไม่กระพริบ ถ้าเกิดว่า แหล่งจ่ายหายไปแหล่งหนึ่งนะ เวลามันสลับปุ๊บเนี่ย มันจะไม่กระพริบเลยนะครับ การที่มันสลับได้เร็วมากๆ มันก็อาจจะทำให้ ช่วงที่มันขาดออกจากกันนะ ขาดจากกันไม่ทันนะ ไฟขาดจากกันไม่ทัน ไฟมันอาจจะวิ่งมาชนกันได้ เกิดความเสียหายได้นะครับ สำหรับคนที่ต่อ magnetic แบบปกติ แต่ถ้าเราเพิ่มเจ้าตัวรีเลย์นี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้ magnetic ทั้งสองตัวเนี่ยมันทำงานพร้อมกันโดยสิ้นเชิง เราใช้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า แล้วก็ส่วนป้องกันในส่วนที่สองก็คือการใช้ Sino Timer นะ Sino Timer ผมเน้นย้ำว่าถ้าใครไปประกอบเอง แนะนำให้ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะ ทำไมต้องใช้ยี่ห้อนี้ เพราะว่าการตั้งค่าการเซตต่างๆ ยี่ห้อนี้เป็นตัวที่ตั้งได้ละเอียดมาก และมันก็สามารถเอาไปใช้งาน อีกลักษณะหนึ่งได้ของการสลับไฟ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะทำให้ได้ดูกันนะ โอเค อันนี้อธิบายคร่าวๆแล้วนะครับว่ามันจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันนี้เบเกอร์คงไม่ต้องอธิบายนะ จุดนี้ก็เป็นจุด terminal ที่เอาไว้สำหรับการต่อ อันนี้คือไฟเข้า นะ ไฟเข้าเห็นไหมเขียนว่า input input อันนี้ output นะครับ ช่องออกก็คือจะออกด้านล่าง อ่า จะมีเคเบิลแกรนแบบนี้ด้านล่างนะครับ นี่ ก็สามารถเอาไปทำ ใช้งานเองที่บ้านหรือจะเอาไปทำจำหน่ายก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้หวงอีกเช่นเดิมนะ เอาละ จะสังเกตว่าในชุดนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ใส่ รางไฟนะ ถ้ามีรางไฟเข้ามาเนี่ยชุดตู้ตัวนี้มันจะต้องใหญ่ขึ้นนะครับ พื้นที่มันจะต้องมีมากขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นตู้พลาสติกกันน้ำเขาก็จะมีหลังคาให้เรียบร้อย ผมเลือกเป็นฝาใส ในครั้งนี้ที่เลือกเป็นฝาใสเพราะจะได้ เทสให้ดูได้ว่า ตัวเลขข้างในเนี่ยเวลามันวิ่งหรือมันสลับหรือมันอะไรเราจะได้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ หรือถ้าใครไปทำติดตั้งงานจริงก็จะใช้เป็นฝาทึบก็ได้นะ เป็นฝาทึบแล้วก็ติดไฟหลอดแลมแบบนี้แทนนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่า โอเคนะครับ เอาละก่อนที่เราจะไปทำการสาธิตการสลับไฟให้ดูนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ หรือใครมีความสงสัยใน ความรู้ด้านต่างๆที่ให้ไป หรืออยากจะได้วงจงวงจรต่างๆนะ ก็สแกน คิว อาร์ Code ไปนะครับ ไปขอทางร้านค้าได้เลยนะครับ ทางแอดมินเขาก็จะให้วงจรผมก็จะส่งเอาไว้ให้เขานะครับ ถ้าอันไหนเขาให้ไม่ได้นั่นแสดงว่าผมไม่ได้ส่งนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ บางทีอาจจะลืมนะครับ อาจจะลืม โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่ม ต่อไฟสองแหล่งจ่ายนะครับต่อไฟสองแหล่งจ่ายนะ อันนี้ผมก็เอามานี่เห็นไหมสองแหล่งจ่ายนะ อันนี้แหล่งจ่ายหนึ่งแหล่งจ่ายสองนะครับ ก็ตีเป็นว่าอินเวอร์เตอร์กับการไฟฟ้า ทีนี้ไฟวิ่งเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ไฟวิ่งเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเปิด Input ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับ เวลาตั้งค่าเจ้า Sino Timer นะครับ ครั้งแรกที่ให้เขาทำงาน เราจะต้องหน่วงเวลาไว้ สามสิบ วินะครับ หน่วงเวลาไว้ สามสิบ วินะ อันนี้ Output ผมจะเปิดเอาไว้เลยนะ ปึ๊ก แล้วท่านมาดูว่าหลอดไฟตัวนี้เขาจะทำงานพร้อมกับตัวนี้ไหม ตอนนี้เหลืออีกประมาณ สิบ วินะครับ อันนี้แหล่งจ่ายที่สองผมยังไม่ได้ทำการเปิดนะ เปิดแค่แหล่งจ่ายเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าเขาก็จะพร้อมทำงาน อ่าโอเค แสงสว่างติดถูกต้องนะครับ นี่แสงสว่างติด ไฟสถานะ ติดนะครับว่าไฟเข้ามาแล้วนะ อ่าอันนี้เป็นไฟขาออกนะครับ ไฟขาออก ถึงผมจะปิดเบรกเกอร์ออก แต่ไฟตรงนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับ เป็นการแสดงว่า เฮ้ย มันมีไฟออกมาจากระบบนะ อ่า เพื่อเราจะทำการเช็ค maintenance ต่างๆ เราจะรู้ว่าจุดไหนมันเสียนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเข้า อันนี้ไฟออก อันนี้ก็ไฟเข้า นั่นหมายความว่าพอเราเห็นว่าเอ้ย ไฟสถานะนี้ออก แสดงว่าเอ้ย มันมีไฟออก เราก็สามารถไป maintenance ในจุดอื่นๆได้ ไม่เสียเวลาไปไล่เช็คนะครับ เปิดไฟ output ก่อนปึ๊บ ทีนี้ผมจะเปิดไฟอีกหนึ่งแหล่งจ่ายนะครับ อ่า ตีไปว่าไฟฝั่งนี้เนี่ยเป็นของการไฟฟ้านะ เป็นไฟของการไฟฟ้า อันนี้เป็นไฟของอินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ไฟอินเวอร์เตอร์จ่ายมาแล้ว แล้วก็ทำงานตามปกตินะครับ ทำงานตามปกติ เราจะรอไฟของการไฟฟ้าวิ่งเข้ามาในระบบนะครับ วิ่งเข้ามาในระบบ ตัว Sino Timer จะเป็นตัวคอยวัดกระแส วัดแรงดันเกิน แรงดันตกต่างๆนะครับ เพราะว่า magnetic เนี่ย เขาจะทำงานได้ ดีก็ต่อเมื่อมีแรงดันอยู่ในสถานะที่ค่อนข้าง คงที่หรืออยู่ใน range ที่เขากำหนด ถ้าเราปล่อยให้ไฟตกมากๆ อย่างเช่นประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์ magnetic เนี่ยตัวตัวดูดเนี่ยตัวแม่เหล็กของเขาเนี่ยที่เขาสร้างสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีอาการคลางอ่ามันจะคลางปื๊ดอย่างเงี้ยเพราะว่าไฟแรงดันเนี่ยเข้ามาไม่พอ แบบนั้นทำให้เกิดความเสียหายต่อต่อการสลับไฟได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นต้องมี Sino Timer ตัวนี้มาคอยคุมไว้ และเราก็ตั้งเอาไว้ว่า ไฟเนี่ยห้ามต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ นะหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบให้มันตัดไฟเลยไม่ต้องให้มันสลับไฟ ไม่ต้องให้มันจ่ายไฟไปที่ magnetic นะครับ magnetic เขาก็จะไม่ทำงาน แล้วก็ไม่มีอาการคลางเกิดขึ้น Sino Timer ก็จะวัดไฟรอจนกว่าไฟจะวิ่งขึ้นมาถึงสองร้อยนะเป็นค่าที่ magnetic เขาทำงานได้ตามปกติโดยที่เขาไม่สั่นคลางนะครับอ่า Sino Timer ก็จะทำการปล่อยไฟปึ๊กไปให้ magnetic ทำงานได้ตามปกติ สังเกตว่าเราจะมีตัวป้องกันในจุดต่างๆนะครับ magnetic จริงอยู่ที่ว่ามีความทนทานสูงในการที่จะใช้งานนะครับ แล้วก็มีการสลับไฟที่เร็ว แต่ด้วยความที่ว่ามันเร็วมันทนทานเราจำเป็นต้องมีตัวช่วยต่างๆเข้ามาเสริม ราคาทั้งชุดเนี่ยมันเลยแพงกว่า ATS ธรรมดาที่เขาใช้ในการสลับไฟ ถามว่าแบบนั้นทนไหม ท่านก็ลองคิดเอาเองว่ามันทนไหมถ้าราคาเท่านั้น กับแบบนี้ถ้าราคาเท่านี้นะครับ ถ้ามันไม่ทนกว่าตัวนั้น ก็ไม่ต้องทำมาใช้ดีกว่านะ <laughs> ลองพิจารณากันดู แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ATS แบบสลับเร็ว อันนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าทำระบบวงจรเสียหายกันไปเยอะมาก นะ ATS สลับเร็วตัวหนึ่งประมาณพันประมาณพันหนึ่งพันนิดๆเนี่ยนะครับ ทีนี้ผมจะมาจำลองให้ดูว่า ถ้าผมตัดไฟฝั่งอินเวอร์เตอร์สมมุติว่าคืนนั้นคุณกำลังใช้งานอินเวอร์เตอร์ไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆแบต นะแบตเตอรี่หมดอินเวอร์เตอร์ตัดไฟนะครับท่านสังเกตที่หลอดไฟดีนะผมก็จะปิดไว้แล้วดูไฟที่สถานะตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าดูนะผมจะปิดนะ เห็นไหมอันนี้คือมันสลับแล้วเห็นไหม ไฟสีเขียวหายไปไฟสีน้ำเงินติดอยู่แต่ไฟ output ก็ยังติดอยู่แถมหลอดไฟไม่มีการกระพริบนะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะ เอาให้อีกหนึ่งครั้งอ่าเปิดสมมุติว่า ตอนเช้ามาแล้วอินเวอร์เตอร์ทำการชาร์จแบตอะไรของมันตามปกติจนแรงดันมันใช้งานได้อินเวอร์เตอร์ก็จะทำการ จ่ายไฟเข้ามาในระบบอ่าตอนนี้ไฟบ้านท่านกำลังจ่ายแทนไฟจากอินเวอร์เตอร์ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ และตอนนี้อินเวอร์เตอร์ ก็พร้อมทำงานนะครับถามว่าทำไมต้องนับถึงสามสิบวินะเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าทำไมต้องนับถึงสามสิบวินับเร็วกว่านี้ได้หรือเปล่าอ่าแล้ว อ่าสาม สอง หนึ่งนะครับสลับ เห็นไหมสังเกตว่าหลอดไฟไม่มีการกระพริบเลย อันนี้คือสลับไวจริงๆนะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นอันนี้ได้เห็นกันเป็นจะๆแล้วนะครับก็ต้องสังเกตดีๆบางทีจะมีหลอดไฟกระพริบอย่างนี้อย่างเงี้ยนะหลอดไฟกระพริบแบบนี้บ้างนะครับ ก็คือกล้องน่ะมันจับความถี่มากขนาดนั้นไม่ได้นะความถี่ของหลอดไฟแต่จริงๆแล้วหลอดไฟมันไม่ได้กระพริบนะเนี่ยมันก็คือแสงไฟปกตินี่แหละแต่พออยู่ในกล้องมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด คำถามคือทำไมเราถึงต้องตั้งให้ Chino Timer ทั้งสองตัวเนี่ยให้มันหน่วงเวลาถึงสามสิบวิ สมมติไฟฝั่งนี้ดับไปเนี่ยแล้วไฟจ่ายเข้ามาปั๊บ Chino Timer ต้องนับก่อนสามสิบวิไฟฝั่งนี้เช่นกันถ้าฝั่งนี้หายไปนะครับ Chino Timer ต้องนับใหม่สามสิบวิ การทำงานของอินเวอร์เตอร์เวลาเขาเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยไฟเขาจะไม่ได้พุ่งขึ้นเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ในทันที เขาจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นเป็นหนึ่งร้อยโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์แล้วก็เป็นสองร้อยโวลต์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิด คุณให้ไม่ Chino Timer หน่วงเวลาไว้เนี่ยอินเวอร์เตอร์ยังไม่พร้อมทำงานแล้วโหลดกำลังจ่ายอยู่ปึ๊กดึงไป อินเวอร์เตอร์ท่านจะเสียหายได้ง่าย นะครับหรืออาจจะพังไปเลยงั้นแล้วเราตั้งหน่วงเวลาไว้สามสิบวิเพื่อให้อินเวอร์เตอร์มีเวลาจัดการตัวเอง นะให้พร้อมที่จะทำงานพอเขาพร้อมเสร็จปุ๊บพอสลับมาเขาก็พร้อมที่จะจ่ายโหลดโดยที่อินเวอร์เตอร์ไม่ได้มีปัญหาอื่นๆตามมาโอเคนะครับ ทีนี้ผมจะมีอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับอีกหนึ่งลูกเล่นในในการใช้ชุดสลับไฟแบบนี้ซึ่ง ATS ธรรมดาทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้นะ จะทำได้แค่ชุดแบบนี้แล้วก็เป็น Chino Timer ตัวนี้นะครับ Chino Timer ตัวอื่นมันอาจจะตั้งได้ไม่ละเอียดจึงอาจจะเล่นแบบนี้ไม่ค่อยได้นะครับ วิธีเล่นนะครับสังเกตว่าฝั่งนี้เป็นไฟฝั่งจากการไฟฟ้าเนี่ยเราจะจ่ายให้เต็มเลยก็คือสามสิบแอมป์นะสามสิบแอมป์แต่สมมุติฝั่งนี้เนี่ยอินเวอร์เตอร์ของเรามันตัวเล็ก นะอินเวอร์เตอร์เรามันตัวเล็ก พอเราใช้โหลดที่มันมีการกระชากอย่างเช่นโหลดมอเตอร์ต่างๆ มันจะกระชากประมาณ สอง เท่าถึง สาม เท่า ถ้าอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กมีสิทธิ์ที่จะเสียหายและพังง่ายนะครับ วิธีเล่นสมมุติว่าเรามีอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งในที่นี้ผมขอจำลองเป็นสว่านไฟฟ้านะสว่านไฟฟ้าเพิ่งผมเสียบปลั๊กเอาไว้แล้วนะครับ สว่านไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยกินกำลังอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะสามร้อยแปดสิบ วัตต์แต่จริงๆกินไม่ถึงนะครับกินไม่ถึงกินประมาณสักสองร้อยกว่า แต่เวลาเราทำงานครั้งแรกเนี่ยมันจะกินไฟประมาณนี่แหละสามร้อยแปดสิบ วัตต์ แต่ใน Shino Timer เนี่ยผมตั้งเอาไว้ว่า ให้มันกินแค่สูงสุดคือ หนึ่ง แอมป์ หรือ สองร้อย วัตต์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสว่านไฟฟ้าตัวนี้มีการกระชากเกิดขึ้นปึ๊กเข้าไปนะปึ๊กเข้าไปเกินเกิน หนึ่ง แอมป์ตามที่ตั้งไว้นะ มันจะทำการสลับไฟไปใช้ฝั่งการไฟฟ้า อ่าเพราะฉะนั้นนั้นท่านมองภาพออกไหมว่า ถ้าท่านมีอินเวอร์เตอร์ตัวเล็ก สมมติท่านมีอินเวอร์เตอร์ประมาณสัก สองถึงสามพัน วัตต์ ใช่ไหม สองถึงสามพัน วัตต์ แต่เวลาท่านอยากจะใช้อ่า Air Fixed Speed Air ที่มันกระชากแรงๆ สมมติ Air หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู มันกินไฟต่อเนื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน วัตต์ แต่ตอนมันกระชากเนี่ยมันกระชากประมาณ ห้าพันถึงหกพัน วัตต์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านมีอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ รับแรงกระชากขนาดนั้นไม่ได้แน่นอน นะอินเวอร์เตอร์พังแน่นอน อาจแรกๆอาจจะได้ดีหลังๆแต่มันจะพังเร็วนะครับ ถ้ามันกระชากขนาดนั้น ท่านก็ตั้ง Shino Timer เอาไว้ แค่ประมาณ สองพันห้าร้อย วัตต์ ถ้าเกินนั้นก็ให้มันไปดึงจากการไฟฟ้ามา เรามาดูวิธีการทำงานของมันนะครับ ว่ามันจะทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะถอดเจ้าหลอดไฟออกก่อนนะ เพราะว่าแสบตานะครับ พูดมาตั้งนานก็ไม่ถอดนะ อ่า ปล่อยกันแสบตานี่แหละ เอาละ ทีนี้เสียงมันจะดัง เพราะว่าสว่านนะ เสียงมันจะดัง ให้ท่านดูนะครับ ดูการสลับไฟนะ ให้ท่านดูการสลับไฟนะครับ แล้วก็ฟังเสียงสว่านว่าสว่านมันดับหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูตัวเลขตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดฝั่งนี้สลับเนี่ย ตัวเลขฝั่งนี้มันจะต้องนับนะครับ มันจะต้องนับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ดูกันทันไหม สังเกตว่าพอผมกดสว่านปุ๊บ ตัวนี้มันจับได้ว่ากระแสที่กระชากครั้งแรกเนี่ยมันเกิน มันก็จึงไปดึงกระแสฝั่ง อ่า กระชากฝั่งเนี้ย มาดึงมาฝั่งไฟบ้านเนี่ยนะ เอากระแสที่มันเกิดการกระชากเนี่ย ไปเอาไฟบ้านเข้ามาแทน นะ แล้วผมก็ตั้งตัวนี้เอาไว้ ห้า วินาที หลังจากผ่านกระแสที่มันกระชากไปแล้วเนี่ย ห้า วินาทีให้มันกลับมาใช้งานใหม่ จะสังเกตว่า อ่า ตอนกระชากปุ๊บ ไฟจะ ไฟหลอดนี้จะดับ ไฟหลอดนี้จะติด นั่นหมายความว่าช่วงที่มันกระชากมันดึงไฟบ้านเข้ามาช่วย ปื๊ด พอนับได้ ห้า วิ เสร็จปั๊บ ห้า วิก็คือตัวนี้มันไม่กระชากแล้ว มันกลับมาอยู่ อยู่ในสถานะที่มันทำงานปกติ นะ ห้า วิผ่านไป อินเวอร์เตอร์ก็จะกลับมาจ่ายไฟเหมือนเดิม เป็นการถนอมอินเวอร์เตอร์ด้วยในตัว ทำให้อินเวอร์เตอร์ตัวนั้นไม่ได้จ่ายกระแสการกระชาก จ่ายเฉพาะกระแสต่อเนื่องเท่านั้น อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราดูอีกครั้งหนึ่ง อ่า ก็ คงได้เห็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใช้งานเจ้าชุดสลับไฟตัวนี้นะ ว่ามันมีลูกเล่นยังไงบ้าง ทีนี้ท่านก็สามารถนำไปต่อยอดเองได้ว่าท่านจะตัดตรงนั้นแต่งตรงนี้นะ เอาไปใช้งานยังไงก็คอมเมนต์กันมาเพิ่มเติมนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีคำถามอื่นๆ หรือสนใจชุดแบบนี้ก็สแกน คิว อาร์ Code ร้านค้าแล้วก็ทักไปที่ ไลน์ ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าไอเดียเหล่านี้จะไปต่อยอดทุกๆท่านได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ